ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีหมดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อยามเช้าๆ พี่น้อง หนาวแฮงเลยพี่น้อง ให้สังเกตมื้อนี้นะ ดังไฟผิงพี่น้อง ลูกชายกินข้าวจี่อยู่พี่น้องเอ้ย
ถูย่าดู ถูย่าดู
สบายดี สบายดี
ถูย่า ถูย่า สบายดี
ผิงไฟพี่น้อง หนาวแฮงอีหลีหลอมื้อนี้นะ 3-4 มื้อแล้วยังบ่เซาหนาวอยู่ เอาพี่น้อง ผิงไฟแต่เช้าๆ แสงตะเว็นขึ้น
โล โล พี่
อ๋อ โล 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 ลูกชายกินข้าวจี่พี่น้อง บ่ยอมกินอาหารดอก ลูกชายกินแต่ข้าวจี่กับข้าวซื่อๆ เอาดีดอก
บ้านเอ้ย เอามาให้
กินมะขามหวานเอื้อยมาให้เมื่อวานนี่ หวานอีหลี ตะเว็นก็ขึ้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ยังหนาว เสียงหนาวยังกระดอกกระเดี้ยแท้
เบิ่งอาปากดู
นี่ก็หมาเพิ่นนะพี่น้อง มาเลี้ยงคู่น้องนำโชค
ตื่นเช้ามาแล้วกอดกันเด้อ ก็มา
กอดกันแต่ดึก ผู้ก็หมาน้อย โพดโพ ข้าแต่เอาหมามาเลี้ยงข้าวก็กินได้พี่น้อง ตื่นมาย่ำข้าวให้หมาโลดเพิ่น โธ่ ย่องหลาย เพิ่นบ่กินข้าวแล้วบัดนี้
มาอีฮอน
บ่ยอมกินข้าวแล้ว
อ่ะ ทองเงิน ทองเงิน กินนำแม่นี่ ทองเงิน ฮอนด้านี่ ฮอนด้านะเฒ่าแล้ว ทองเงินกินนะ
บ่ต้องย่ำให้มันนะ ให้มันกินเองมัน โชคนะ
นั่น แม่ถิ่มลงหันแล้ว นี่ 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 เออ เอา
เพิ่นย่ำมันบ่กินมนน่ะ ให้มันกินเองมัน
เฮ้ย บักฮอนด้ามาลักกินในมือน้อง โอ้ย
มีทั้งฮอนด้า มีทั้งทองเงิน มากันน้องเอ้ย ซื้อ
อยากกินมือน้องแล้วฮอนด้าน่ะ
หนาวพี่น้อง โอ้โต ดังไฟจี่กะจี่กินพี่น้อง แซ่บคือกันนะพี่น้องเอ้ย
กระตุ้ย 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 โอ้ย ยังมักอยู่เลยแม่
บ่ยอมให้ย่ำเลยพี่น้อง กินเองโลด
กินเอง
คือผู้ใหญ่นี่แหละ ผู้จักความคือหยังนี่ ผู้
ให้หมูแทนเนาะ
หวัดยังบ่เซาพี่น้อง แนวลมตลอดเนาะ
ยังลมอากาศเปลี่ยนคู่มื้อ
หนาวโพด โธ่ เก่งอะ ตะมุตะมุตะมุตะ เมื่อวานนี่กิน
อย่าเอาให้มาได้ลูก
เมื่อวานเพิ่นกินมะขามหวานเอื้อย เพิ่นก็ม่วนกินม่วนกินโลดพี่น้องเอ้ย กินเป็นเฉย
ก็เป็นแหละ
คนปีปลายแล้วเนาะ ปีปลายแล้ว แค่ยังบ่ทันย่างซื่อ
หน้าเช้ากระตุนกับท่านล่างดอกพี่น้องเอ้ย หัวยังย้อนกระตองพี่ซื้อนี่
ตอนนี้มัน 7 โมงแล้วบ่พี่น้องเอ้ย มาตื่นก็ 6 โมงปลายไปแล้วพี่น้อง มันหนาว
7 โมงก็เรื่องของ 7 โมงได้ บ่เกี่ยวกับโมงได้
หนาวแฮง
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ หัวยองสีเบิดมื้อก็ได้ ได้บ่ได้ไปไส
เฮ็ดงานคือเก่าแล้ว กินข้าว โชค
แม่มะขามก่อนอุ้ยใหม่หมดแล้วเฮ้ย
กินไหม
ด้านพื้นตะวันตกมาใส่ของข่อยเกี้ย ปีกายนี่ ฉันมีหัน ลูกร้อนอยู่ปีนี้บ่โป่ง
บ่มีน้ำ ผักข่าพี่น้องปีแล้วนี่หลายเลยเนาะตอนเช้าตุนอยู่กำนะ ผักข่าก็เต็มคนก็อยากมาเก็บ บัดยามบัดปีนี้บ่เป็นจักดีเลย จังได๋มันแห้ง
อย่าเอาให้มันได้ลูก
สิป้อนหมาบ่น่ะ
มาให้ ป้อนมาเถอะฮอนด้า นี่
กินเองกินเองกิน
ไป
กิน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 
ไปแม่
กินลูกกิน
ฮอนด้า ห่วย
ไข่ได้กินข้าวพี่น้อง 2-3 มื้อมานี่ไข่ได้
ฮอนด้าฮอนด้ามีแต่จัดออกลักให้มาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันบ่ค่อยไข้นะแบบว่ามันมีแต่เป็นหวัดซื่อๆคันมันไข้เขาบ่ค่อยกินดอกนี่ไข้บ่มีแต่ว่ามีแต่
มีแต่วัดกับไอ้สุ ยังตัวเงินมึงท่านได้กินข้าววะ
เป็นหวัดกับไอ
ตัวเงินน้องน้ำโชค แน่อิ่มแล้วขนาดนี้นะ นี่ท้องเงินนี้
โอ้กินข้าวตุ้ยๆพี่น้อง พิงไฟนำกินข้าว
หนาวหนาวกูจะตาย
พิงไฟนำกินข้าวไปนำ
สิน้อยผัดหนาวสิน้อยผัดฮ้อน
ฮ้อนบ่มีพี่น้องฮ้อนน่ะยากปีนี้
ปีนี้ยังจังว่าบ่ฮ้อนจะเกลือแต่เก่าฮ้อนแล้วปานน่ะ
หนาวมาแต่เดือน11จนฮอดเดือนกุมภาบ่เนี่ยก็ จะฮอดเดือนมี
ข้าก็สิสวดพอแห้ง
สิหมดแล้วจะฮอดมีนาแล้วมิถุนาเนาะ มีนาบ่ เดือนมีนามีสาเนาะเดือน3ก็มีนาซื่อๆ เดือนมีนาก็สิฮอดแล้วพี่น้อง ยังอีก4-5มื้อก็ฮอด ยังบ่หนาวอยู่ยังบ่ฮ้อนอยู่ โพดโพดอกปีนี้ ฝนดีปีหน้าปีนี้นะ
แล้วมันดีกว่าบดโหลดบ่ไหม
มันบ่ท่วมดอกมันใหม่ มันท่วมมันใหม่มันว่าให้ท่วมแล้วมันอยู่ไกลคลอง มันสูงมันท่วม ลูกชายนั่นเตรียมกินข้าวกับหมาพี่น้องเอ้ย เลี้ยงอยู่กับหมาจังใหญ่ไวคือหมานี่ เนาะพี่น้องคน
อีหยังจะบืนลงนะเฮ้ย
คือหมาน้อยนี่เนาะ
หมูพูดนี่ที่เมื่อย คุยจิรอนี่มาขุดจิรอนี่ไปขัวกินนี่
พี่รอก็ออกแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเป็นคุยเลยโอ้ย มันซ้ำเล็บมือนี่บ่มันซ้ำอิหยังนี่แหล้วนิดหน่อยนี่
ทำเด็กหมา อย่าเอาใหายมาเด้อกระตุ้ย ในปากยังอยู่กับอยากกัดว่ากัดลูก มันบ่ได้ปากกัดลูก อย่าจมอย่าจม
เฮ้ออยากเว้าอิหยัง
ข้าวเต็มปากที่ก็เว้า
มันก็อยากเว้าให้เนาะ มันค่อยอยากเว้าเนาะ พูดพูด
ในทงนำบอกฮอนด้าทั้งหลังสิลักสวบมีดอกคำเขาจ้ะฮะ ปลูกมากะหนาว
เลี้ยงบ่ยากดอก น้องน้ำโชคพี่น้องเอ้ย บ่
สวันดา
กินอาหาร กินแต่ข้าวจี้ซื่อกับข้าวจี้
เขาเฮ้ยเขือ
เวลาเราซื้อซี้นมานั้นบ่กินดอก แกงถิ่ม นอกจากกินน้ำต้มบ่ต้มปลาต้มหยังได้กินอยู่
ตอนยังบ่กินนะ
ตอนก็บ่กินกินแต่น้ำซื่อๆคนยังจะบ่กินตอน
กินแต่น้ำ เฮ็ดหยัง
ไม่หยอกมาลูก
เฮ็ดหยังกับมันวันนี้ฮะ
หยอกมา
แม่ถือคำข่าวนะลูกน้องฮันดาสิกินแม่ถือ
กินหลายเติบ กินหลายเติบแล้ว ตัวตัวอยู่
อันนี้นี่
โอ้คำ เออ โอ้
ดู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 
จมไหน ตื่นมาก็อยากกินแต่เช้าพี่น้องไอ้ลูกชายหิวข้าว
ตื่นมาค่ะมันให้กินนมเหมือน ให้กินข้าวคือมื้อเช้านี่ค่ะ นี่ให้กินฮอนด้า
เฮาบ่มีข้าวเนาะ
ข้าวเย็นนั่นแหละเห็นว่าตื่นแต่ละมื้อกินข้าวเย็นแล้วก็แล้วเลย
แต่กินหลายอยู่มื้อนี้ก็หลายเติบอยู่เด้ มันกินข้าวแซ่บแล้ว
ข้าวจี้มื้อนี้เปลี่ยนอาหารอาหารแล้วนี่แหละข้าวจี้นี่
อาหารข้าวจี้บ่
เซ่ เท่ อันเทมาที่เทที่เท มาที่เทที่เทที่เท เป็ดตัวนี้มันติดห้าบ่
ยัง
จอดไปจอดอยู่เป็ดนะ
หนาวคือคนแล้ว
แม่นบ่
หนาว
เห็นมันกระจอดกระจอดลายมือเลยเว้ย
อากาศเย็นมันก็หนาว เป็ดก็ มีแต่มันสิตายนะเป็ด เป็ดไก่มันหนาวแฮง
ไป คนอีนังอันมาหน่อยแท้อันนี้นะฮะ อย่าเอาให้มันนะเฮ้ยมีแต่อยากยืนให้เป็ดให้ไก่เขานะ
คนน้อยเฮ้ย คนบ่ใหญ่ เห็นว่าเขามาวานนี่ปี3 เดือนเขามักใหญ่ๆหนึ่ง
เกิดก่อนเฮ้ย
ว่าละปี3 เดือนเขาก็ใหญ่
มันก็บ่ได้เลย
แต่ว่าปี1 เดือน ก็น้อยๆหนึ่ง เยอะ
แห้งค่อยๆดู เทียบกันบ่ได้
โอ้กินข้าวจี่ป้าโท
อ่ะอีแม่กินข้าวก็บายมาเครือครับมื้อนี้ไปซิกนะเฮ้ยหนึ่งอื้อนะเฮ้ย คนหนึ่งอื้อไว้ หนึ่งไว้ให้ลูกชายให้ลูกชายบ่กินจักเทื่อดอกพี่น้อยมีแต่แม่กินเป็นอ้วนเบิดเลยแม่น่ะพุงใหญ่ออกใหญ่ออกไป คันอาหารก็ซื้อซิดหลอดไว้ปิ้งให้ก็ลูกบ่กินแม่กินอย่างเดียว ตกลงแล้วซื้อให้แม่แม่ซื้อให้ลูก
แม่เจริญอาหารอยู่คุมื้อ ลูกก็บ่ได้เจริญอาหารจักเทื่อ
มันตีซะนะฮอนด้านี่
แม่กินแต่อาหารบ่
ฮอนด้า เบิ่ง ไปแม่ ห่วย
เจ้ามักเดือบ่
มันใหญ่แล้วว่าปลาม
เป็นตลอดดอกเดือนนะพี่น้องเอ้ย เป็นตลอดตลอด
เป็นกระบุยไฟอ่อนซ้อนดอกนอกจากเทือ
พี่น้องหนึ่งมักอื้อให้ลูกชาย กินอีกพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นบ่ค่อยกินดอก มีแต่แม่กับพ่อแล้วกินพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงแต่นี้พี่น้องถ้าถูกใจลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสบายดี